อ่าอันนี้พี่เขาจะเอาน้ำมนต์กลับมีคนฝากปัจจัยมาถวาย
สาธุเอาไปเลย
พาหนู
อ่าอ่าเอามาวางนี่
พา หนู
อันนี้อันนี้ของเรา
ไปใกล้ๆหนู ไม่ไม่ให้เขาใส่รวมกันเลย
ใส่ลง ใช่ใส่รวมรวมกันได้เลย รวมกัน
เดี๋ยว เลยเทวดาองค์ใด บัดนี้ถึงกาลถึงเวลา เทวดาองค์ใดถึงกาลถึงเวลาแล้ว ได้มาแสดงตัวแสดงตน สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใด อ่า ขอเชิญเลยท่านเทวดา องค์ใด จะได้บอกกล่าวจะได้สื่อสาร อ่าขอเชิญเลย พ่อศิวะหรือไง หรือแม่เจ้าแม่กวนอิมพญานาคราช
มายารัศมี
มายารัศมีค่ะ
สาธุ พระแม่ลักษมีเหรอ
มายารัศมี
ก็เป็นพระแม่พระแม่ลักษมีไง
พระแม่รัศมีใช่ พระแม่รัศมี
อ่าพ่อแม่จงเจริญ พ่อแม่ต้องการ ที่จะสื่อสารมาสนทนา ต้องการบอกร่างหรือบอกใคร ตะกี้ พ่อฤาษีนารายณ์มา
นารายณ์นารายณ์มา นารายณ์นารายณ์มา
แม่ลักษมีแม่ต้อนรับหน่อยไหม ยังไม่อยากเจอหน้ากัน ตอนนี้เป็นการเวลาแห่งการบำเพ็ญเพียรใช่ไหม สาธุ อ่า อ่าแม่จะมาประทานพรอะไรบ้าง แม่ลักษมีเขาจะมีงานจัดเทวาลัยกันแล้วแม่รู้ใช่เปล่า แม่มาแจกเงินแจกทองหน่อยไหม <laughs> มีคนรอรับอยู่เลยนะ <laughs> มี มีแฟนคลับแม่ลักษมีเยอะเลยนะตอนนี้ ให้เขาเอาอะไรมาบูชาแม่ถึงจะได้ รับรางวัล แม่ต้องการอะไร ขนมนมเนยดอกไม้ดอกบัว
กุหลาบสีชมพู
กุหลาบสีชมพู ใครอยากจะได้โชคได้ลาภแม่ลักษมี พระแม่ลักษมีส่งสัญญาณมาแล้วใครมีดอกไม้สีชมพูก็เชิญมารับรางวัลได้ รับโชครับลาภ อ่า ก็ แล้วจะบอกอะไรกับใครบ้างแม่ลักษมี พระแม่ลักษมีอ่า มาเยี่ยมเยียนกัน มาประทานพรให้มนุษย์ผู้คนหรือเปล่า ลักษมีมาตาเทวีใช่ป่ะอ่า แม่เจ้า ถ้าแม่มีอะไรจะบอกจะกล่าวไหม มาให้พลังร่างหน่อยใช่ไหม ร่างอ่อนแอเหลือเกิน ทั้งร่างกายและจิตใจใช่ไหม อยากจะกลับบ้านเต็มทน <laughs> อยากจะ คิดถึงบ้านแล้วเมื่อไหร่จะหมดเวลาสักทีร่างให้อยู่อีกกี่วันเนี่ยน่ะ
สี่สิบ
สี่สิบวัน
เป็นอีกสิบเลยเหรอ
สี่อยู่สี่สิบวัน
อยู่เจ็ดสิบเหรอ
สี่สิบ
อ๋อสี่สิบ
แต่ไม่รู้ไปกี่วันแล้ว
ผ่านไปครึ่งทางก็ยังไม่รู้
ไม่รู้
ยังไม่ได้ครึ่งทาง
ยังไม่ได้ครึ่งทาง
ร้อย ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบวัน
อ๋อต้องอยู่ร้อยยี่สิบวันเหรอ โอ้โห จิตใจคงจะห่อเหี่ยวไป ชนิดที่เรียกว่าหมดแรงแล้วใช่ไหมแม่แม่ลักษมีลูกศิษย์ลูกหา ร่างนี้หมดแรงแล้วใช่ไหมหมดแรงใจแล้วใช่ไหม สาธุอ่า
รถเกี่ยว
แม่มาให้พลังแล้วไปได้ สาธุอ่า <laughs> มาเติมชาร์จแบตไฟแบตเตอรี่หน่อย อ่าเพียเอาไป เบายัง
เกี่ยว
เขามาเกาะตั้งนานยัง ตั้งแต่วันไหน
อยู่ตลอด
ต่อตลอดเลยเหรอ
แต่หนูไม่ อันนี้ไม่ไหวจริงๆ
เขาก็อยากจะมาแสดงความยินดีเลย
ต้องหลวงพ่อ
ท้องของหลวงพ่อ
หลวงพ่อคะอันนี้เมื่อเช้าหนูทำ